หลังจากที่จูนี่กับคาเมนได้ทำหน้าที่เป็นสายลับเด็กขององค์กร โอ เอส เอส รุ่นแรกและทำผลงานเอาไว้มากมายแต่ว่าในเวลาต่อมาแผนกสายลับเด็กก็ได้ถูกสั่งยุบเหลือเพียงแค่สายลับผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นเวลากว่าเจ็ดปีแล้วที่ไม่มีสายลับเด็กน้าของคาเมนกับจูนี่ที่ชื่อว่ามาริซาคอเทสเธอเป็นสายลับและกำลังตั้งท้องอยู่ขณะกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ตามจับตัวชายที่มีฉายาว่าติ๊กตอกซึ่งมันจะเป็นงานสุดท้ายของเธอในฐานะสายลับหลังจากเสร็จภารกิจในครั้งนี้มาริซาตั้งใจว่าจะขอพักงานแล้วออกไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวแบบคนปกติแต่ว่าพอทีมสายลับของมาริซาได้บุกเข้าไปเพื่อจะจับตัวติ๊กตอกพวกเขาก็ถูกนาฬิกาหยุดเวลาของมันทำให้ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่งมาริซาก็เลยไม่มีทางเลือกแล้วตัดสินใจไปออกโรงด้วยตัวเองทั้งที่เธอยังตั้งท้องอยู่จนเธอนั้นสามารถจับกุมตัวติ๊กตอกได้สำเร็จแล้วชิงแผ่นซีดีจิ๋วของ โอ เอส เอส ที่มันขโมยไปกลับคืนมาได้มาริซานำแผ่นไปมอบให้กับผอ.ของ โอ เอส เอส คนปัจจุบันที่ชื่อว่าเดนเจอร์ดิอาโมซึ่งข้างในแผ่นนั้นมันคือวิดีโอโครงการอาร์มาเกดอนเป็นการทดลองลับของ โอ เอส เอส ที่มีอานุภาพร้ายแรงซึ่ง ติ๊กต็อก ต้องการจะเอามันไปทำเรื่องชั่วร้ายจากนั้นเมื่อภารกิจของมาริซาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็รีบเดินทางไปหาสามีที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมคลอดลูกทันทีสามีของเธอมีชื่อว่าวิลเบอร์วิลสันและมีลูกติดสองคนชื่อว่ารีเบคก้ากับเซซิลแต่ว่าลูกทั้งสองคนกลับไม่ค่อยชอบมาริซาที่เป็นแม่เลี้ยงคนใหม่สักเท่าไหร่เพราะเธอมักจะหายตัวไปไหนมาไหนอยู่บ่อยๆและมีความลับบางอย่างที่ไม่ยอมบอกให้ครอบครัวรู้ต่อจากนั้นเมื่อมาริซาได้คลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งปีซึ่งเธอกับสามีและลูกๆก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขไม่มีภัยคุกคามเกิดขึ้นวิลเบอร์นั้นจัดรายการทีวีเป็นนักล่าสายลับซึ่งเขาพยายามจะแฉให้ได้ว่าตัวจริงของสายลับนั้นมีใครกันบ้างโดยที่ไม่รู้เลยว่าภรรยาของตัวเองนี่แหละที่เป็นสายลับต่อมาขณะที่วิลเบอร์กำลังจะออกไปทำงานเขาก็สังเกตว่าเวลามันเดินเร็วขึ้นผิดปกติจนไม่มีเวลาได้กินมื้อเช้ากับลูกๆเลยเพราะต้องรีบออกไปทำงานแล้วซึ่งองค์กร โอ เอส เอส เองก็รับรู้ได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เวลามันผ่านไปเร็วมากดิอาโมจึงคิดว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับโครงการอาร์มาเกดอนแน่จากนั้นพอตกเย็นรีเบคก้าก็แอบวางกับดักเพื่อจะแกล้งมาริซาเพราะเธอรู้สึกว่าตั้งแต่ที่พ่อแต่งงานใหม่พ่อก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เธอเลยมันจึงทำให้เธอเกลียดมาริซาอย่างมากที่แย่งเอาเวลาพ่อของเธอไปทันใดนั้นมาริซาก็ได้เข้ามาหารีเบคก้าเพื่อจะขอปรับความเข้าใจกันเธออยากให้รีเบคก้ายอมรับว่าเธอเป็นคนในครอบครัวพร้อมกับมอบสร้อยคอของตัวเองให้รีเบคก้าเก็บไว้มาริซาบอกว่าสร้อยเส้นนี้มันเป็นของสำคัญของเธอมากและเธออยากให้มันอยู่กับรีเบคก้าเพื่อเป็นตัวแทนของเธอพอเห็นแบบนั้นก็ทำให้รีเบคก้ายอมใจอ่อนและเปิดใจยอมรับมาริซามากขึ้นแต่ว่าในขณะที่มาริซากำลังจะเดินกลับออกไปจากห้องรีเบคก้าก็นึกขึ้นได้ว่าเธอแอบวางกับดักเอาไว้จึงพยายามจะเตือนมาริซาให้หลบแต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วทำให้สีจึงหกลงมาใส่มาริซาจนเปื้อนทั้งตัวต่อมาข่าวทางทีวีก็รายงานว่าตอนนี้เวลากำลังเริ่มเดินเร็วมากขึ้นเรื่อยๆจากหายไปหลักวินาทีกลายเป็นหลักชั่วโมงและอีกไม่นานก็คงจะหายไปเป็นปีโดยที่ทุกคนยังไม่ทันได้ทำอะไร มีชายคนหนึ่งออกมาอ้างว่ามันเป็นฝีมือของเขาโดยใช้นามแฝงว่าไทม์คีปเปอร์สาเหตุที่เวลาเดินเร็วขึ้นก็เพราะว่าเขาได้สร้างเครื่องอาร์มาเกดดอนขึ้นมาและจะใช้มันทำให้เวลาของทุกคนบนโลกหายไปในระหว่างนั้นมาริซาก็เห็นติ๊กต็อกวายร้ายที่เธอเคยจับตัวได้กำลังยืนอยู่ข้างหลังของไทม์คีปเปอร์ซึ่งหมายความว่าติ๊กต็อกสามารถหนีออกมาจากคุกได้แล้วส่วนทางฝั่งของพวกไทม์คีปเปอร์ที่กบดานอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งไทม์คีปเปอร์ก็สั่งให้ติ๊กต็อกไปชิงโครนอสเซฟไฟที่อยู่กับพวก โอ เอส เอส มาเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถใช้หยุดเครื่องอาร์มาเกดดอนได้ต่อจากนั้น โอ เอส เอส ก็ได้ติดต่อมาหามาริซาแล้วสั่งให้มาริซาเอาโครนอสเซฟไฟกลับไปไว้ที่สำนักงานเพื่อจะใช้มันหยุดยั้งเครื่องอาร์มาเกดดอนของไทม์คีปเปอร์ซึ่งโครนอสเซฟไฟในตอนนี้มันอยู่ในสร้อยคอที่เธอเพิ่งจะมอบให้กับรีเบคก้าไป พอมาริซาไปขอสร้อยคอเส้นนั้นคืนมันก็ทำให้รีเบคก้าไม่พอใจอย่างมากและคิดว่าคงเป็นเพราะมาริซาโดนกับดักของเธอไปเมื่อคืนแน่ถึงเปลี่ยนใจไม่ยอมยกมันให้แล้วเธอจึงถอดสร้อยคอใส่กล่องคืนให้กับมาริซาด้วยความโมโหและก่อนที่มาริซาจะออกไปจากบ้านเธอก็ได้ฝากให้หมาที่ชื่อว่าอาโกนอสช่วยดูแลพวกเด็กๆทั้งสองคนแทนให้จากนั้นเมื่อมาริซาได้เดินทางไปถึงยัง โอ เอส เอส และเอาโครนอสแซฟไฟร์ส่งให้กับดีอาโมแล้วพอดีอาโมเปิดดูข้างในกล่องมันก็ได้มีสีพุ่งออกมาแทนเพราะเป็นกับดักของมาริซาที่ใส่เอาไว้ซึ่งโครนอสแซฟไฟร์ของจริงไม่ได้อยู่ในกล่องแต่ว่ายังอยู่ที่รีเบคก้าเหมือนเดิมในขณะเดียวกันพวกลูกน้องของไทม์คีปเปอร์ก็จับสัญญาณได้ว่าโครนอสแซฟไฟร์มันอยู่ในบ้านของมาริซาพวกเขาจึงพากันบุกเข้าไปในบ้านทันทีส่วนรีเบคก้ากับเซซิลที่กำลังอยู่ในบ้านจู่ๆมันก็ได้มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นว่ามีคนกำลังบุกรุกเข้ามาให้ทั้งสองคนรีบเข้าไปหลบในห้องนิรภัยด่วนแต่รีเบคก้าก็ไม่ยอมเชื่อเพราะคิดว่ามันอาจเป็นกับดักของมาริซาที่วางเอาไว้ทันใดนั้นพวกไทม์คีปเปอร์ก็ถล่มประตูเข้ามาถึงทำให้ทั้งสองคนจึงยอมเชื่อแล้วว่ามีคนบุกรุกจริงๆแล้วรีบตามเจ้าอากอนอตหนีเข้าไปในช่องลับทันทีซึ่งพอลงไปถึงยังห้องนิรภัยใต้ดินก็เห็นว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆที่มาริซาเตรียมให้เพื่อเอาไว้ใช้ในยามที่เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วมีวิดีโอของมาริซาถูกเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟังรวมถึงการที่เธอนั้นเป็นสายลับด้วยในระหว่างนั้นจู่ๆเจ้าอาโกนอตก็พูดได้บอกว่าต่อจากนี้ไปมันจะทำหน้าที่ปกป้องทั้งสองคนเองและพอเซซิลได้ดึงแขนของมันออกมาทำให้รู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่หมาจริงๆแถมยังมีฟังก์ชันโหมดโจมตีให้ใช้เมื่อถึงยามคับขันจากนั้นวิดีโอของมาริซาก็บอกให้ทั้งสองคนขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้เหาะได้แล้วมันจะพาไปส่งยังสำนักงาน โอ เอส เอส ซึ่งปลอดภัยจากพวกศัตรูพอรีเบคก้ากับเซซิลขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แล้วมันก็พุ่งทะลุออกจากบ้านแล้วพาทั้งสองคนหลบหนีจากพวกไทม์คีปเปอร์จนไปถึงยังสำนักงาน โอ เอส เอส ได้อย่างปลอดภัยเมื่อลงถึงพื้นพวกเขาก็ได้เจอกับคาเมนคอเทสที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว คาเมนพารีเบคก้ากับเซซิลเข้าไปดูอุปกรณ์สายลับเก่าๆที่เธอกับน้องชายเคยใช้มันตอนเป็นสายลับเด็กของ โอ เอส เอส แต่ว่าตอนนี้แผนกมันได้ถูกสั่งยุบไปแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดจึงถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้งานอีกคาเมนบอกว่าเธอจะให้ทั้งสองคนเลือกของที่ระลึกคนละหนึ่งชิ้นอยากได้อะไรก็หยิบไปได้เลยเซซิลก็เลยเลือกถุงมือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มพละกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นส่วนรีเบคก้าเลือกกระเป๋าซุ่มโจมตีข้างในนั้นเต็มไปด้วยอุปกรณ์ขนาดจิ๋วที่เอาไว้ใช้สร้างกับดักเพื่อลอบโจมตีศัตรูแต่ว่าคาเมนจะไม่เปิดใช้งานมันให้เพื่อป้องกันทั้งสองคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดมันจึงจะเป็นเพียงแค่ของที่ระลึกธรรมดาเท่านั้นแล้วทั้งสองคนก็เห็นวิดีโอของคาเมนตอนเป็นเด็กที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งจึงถามว่าเด็กคนนั้นคือใครคาเมนบอกว่าเขาคือจูนี่น้องชายของเธอเองแต่ว่าตอนนี้เธอเกลียดขี้หน้าเขาเพราะจูนี่หนีหายไปไม่ยอมติดต่อมาหาเธอเลยตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วจากนั้นคาเมนก็ปล่อยให้เด็กทั้งสองรออยู่ในห้องจนกว่ามาริซ่าจะตามมารับตัวกลับไปซึ่งตอนนี้มาริซ่ากำลังออกทำภารกิจตามล่าตัวติ๊กตอกอีกครั้งพอเธอได้ไปถึงยังโกดังแห่งหนึ่งที่เป็นที่กบดานของพวกมันมาริซ่าก็จัดการกับพวกลูกน้องไปได้จนหมดแต่ว่าติ๊กตอกมันดันหนีรอดไปได้ซะก่อนส่วนทางฝั่งของรีเบคก้ากับเซซิลที่ทนรออยู่เฉยๆไม่ไหว ทั้งสองคนก็เลยแอบหนีออกไปจากห้องเพื่อจะลองเป็นสายลับเหมือนคาเมนและมาริซ่าดูบ้างซึ่งบอดี้การ์ดของ โอ เอส เอส ก็พยายามจะตามจับตัวแต่ว่าก็ถูกเจ้าอาโกนอตคอยขัดขวางเอาไว้มันฉี่ออกมาเป็นน้ำมันเครื่องทำให้บอดี้การ์ดลื่นล้มต่อมาก็ปล่อยอึลูกเหล็กที่ฝังระเบิดไฟฟ้าเพื่อเล่นงานใส่พวกบอดี้การ์ดจนสามารถพารีเบคก้ากับเซซิลหนีไปถึงยังห้องขนย้ายมวลสารทั้งสองคิดจะใช้เครื่องขนย้ายมวลสารนี้ส่งตัวไปถึงยังสถานที่ที่ไทม์คีปเปอร์อยู่เพื่อจัดการกับมันแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถค้นหาที่อยู่ของมันเจอเลยและพอเซซิลได้ลองถอดรหัสต่างๆดูก็ได้ข้อความออกมาเป็นคำว่าร้านซ่อมนาฬิกาบิ๊กไทม์จากนั้นพวกเขาก็เปิดการทำงานของเครื่องขนย้ายมวลสารให้มันส่งไปยังร้านซ่อมนาฬิกาบิ๊กไทม์ทันทีข้างในร้านมีลิฟต์ขนส่งลับที่พาลงไปยังชั้นใต้ดินและข้างล่างนั้นมันก็ได้มีนาฬิกาขนาดใหญ่กำลังทำงานอยู่รีเบคก้าเห็นว่ามันมีประตูซ่อนอยู่ข้างหลังของนาฬิกาเรือนใหญ่ทั้งสองคนจึงพากันเข้าไปดูข้างในและพบกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองเดินทางข้ามเวลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักวิจัยของ โอ เอส เอส ได้สร้างเครื่องอาร์มาเกดดอนที่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ซึ่งในวิดีโอก็ได้มีเด็กคนหนึ่งที่ติดอยู่ในห้วงเวลาทำให้ร่างกายของเขาหยุดนิ่งและนาฬิกาขนาดใหญ่ที่กำลังทำงานอยู่ในชั้นใต้ดินนี้มันก็คือเครื่องอาร์มาเกดดอนที่ไทม์คีปเปอร์สร้างขึ้นมาโดยการขโมยข้อมูลมาจาก โอ เอส เอส ในระหว่างนั้นรีเบคก้าก็ลองเปิดแผ่นซีดีจิ๋วที่วางอยู่วิดีโอในแผ่นซีดีนั้นเผยให้เห็นถึงศิลาที่ชื่อว่าโครนอสแซฟไฟร์มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถใช้หยุดการทำงานของเครื่องอาร์มาเกดดอนได้พอรีเบคก้าเห็นรูปร่างของศิลานั้นก็ทำให้รู้ว่าสร้อยคอที่มาริซ่ามอบให้กับเธอมันก็คือโครนอสแซฟไฟร์นั่นเองแล้วพวกเธอก็พากันหนีออกไปจากที่นี่ทันทีเพราะกลัวถูกพวกไทม์คีปเปอร์จับตัวแล้วชิงโครนอสแซฟไฟร์ไปได้แต่ว่ามันก็สายเกินไปซะแล้วติ๊กตอกใช้เครื่องหยุดเวลาทำให้ทั้งสามไม่สามารถขยับตัวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือแผนการของไทม์คีปเปอร์ที่ล่อให้รีเบคก้าเอาโครนอสเซฟไฟมาให้ถึงที่ แต่ว่าในขณะที่ไทม์คีปเปอร์กำลังจะชิงโครนอสเซฟไฟไป ทันใดนั้นมาริซากับคาเมนก็ได้ตามมาช่วยไว้ได้ทัน แล้วทำการปลดล็อกอุปกรณ์สายลับให้ทั้งสองคน เพื่อใช้มันต่อสู้กับพวกไทม์คีปเปอร์ซึ่งรีเบคก้ากับเซซิลก็ต่างใช้อุปกรณ์ของตัวเองต่อสู้กับพวกลูกน้องอย่างดุเดือด และในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของวิลเบอร์ที่คิดค้นเครื่องตรวจจับสายลับขึ้นมาได้ เขาก็เริ่มใช้มันออกค้นหาสายลับทันที จนกระทั่งมันได้พามาถึงยังร้านซ่อมนาฬิกาบิ๊กไทม์แล้วชี้ไปตรงข้างใต้ถังขยะ พอเขากับตากล้องขึ้นไปยืนอยู่บนฝาถังขยะนั้น จู่ๆทั้งคู่ก็ร่วงตกลงไปข้างล่าง แล้วโผล่ไปเจอกับสายลับที่กำลังต่อสู้อยู่พอดี แต่จุดที่พวกเขาอยู่นั้นมันไกลเกินไปทำให้มองเห็นไม่ชัดว่ามีใครกันบ้าง วิลเบอร์จึงสั่งให้ตากล้องซูมเข้าไปถ่ายเหตุการณ์ทุกอย่าง แล้วรีบกลับออกไปจากร้านเพื่อเตรียมตัวเปิดโปงตัวจริงของสายลับเหล่านั้น ส่วนรีเบคก้ากับเซซิลที่จัดการกับพวกลูกน้องของไทม์คีปเปอร์แต่ว่าพวกมันก็ไม่ยอมหมดสักที ในระหว่างนั้นทั้งสองคนก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้าอาร์โกนอตมันมีโหมดโจมตีอยู่ เซซิลจึงทำการเปิดโหมดโจมตีให้กับอาร์โกนอตแล้วมันก็จัดการกับพวกลูกน้องของไทม์คีปเปอร์ให้จนหมด แต่ทันใดนั้นติ๊กตอกก็ได้ส่งฝูงหุ่นยนต์แมลงเข้ามาเล่นงานทุกคน แล้วชิงเอาโครนอสเซฟไฟไปได้สำเร็จทำให้มาริซ่าจึงไม่มีทางเลือกแล้วพาทุกคนหนีออกไปก่อน ต่อจากนั้นพอทุกคนปลอดภัยแล้วรีเบคก้าก็สำนึกผิดที่เคยทำเรื่องไม่ดีใส่มาริซ่าเอาไว้ และขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้โครนอสเซฟไฟถูกชิงไป แต่มาริซ่าก็ไม่ได้โกรธทั้งสองคน เพราะมันเป็นความผิดของเธอด้วยที่ไม่ยอมบอกความจริงให้รู้ก่อนทำให้รีเบคก้ากับเซซิลจึงยอมรับแล้วว่ามาริซ่านั้นเหมาะสมจะเป็นแม่คนใหม่ของพวกเขา ส่วนทางฝั่งของวิลเบอร์หลังจากที่กลับมาถึงยังออฟฟิศแล้วเปิดดูวิดีโอที่ถ่ายมาได้ ก็ปรากฏว่าตัวจริงของสายลับก็คือมาริซ่า แถมในการต่อสู้ครั้งนั้นยังมีลูกทั้งสองคนของเขาอยู่ด้วย วิลเบอร์จึงรีบทำลายวิดีโอทิ้ง เพราะรู้สึกขายหน้าที่ทำงานเป็นนักล่าสายลับ แต่กลับไม่รู้เลยว่าสายลับก็คือภรรยาของเขาเอง จากนั้นในระหว่างที่วิลเบอร์กำลังจะกลับบ้าน มาริซาก็ได้ตามมาหาเพื่อขอโทษที่ปกปิดความลับไว้ว่าเธอนั้นเป็นสายลับ ส่วนรีเบคก้ากับเซซิลตอนนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ โอ เอส เอส อย่างปลอดภัยแล้ว ซึ่งวิลเบอร์ก็ยอมรับไม่ได้ เพราะเขารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกหักหลัง แล้วขับรถหนีจากมาริซาไปทันที ต่อจากนั้น โอ เอส เอส ก็ได้เรียกรวมตัวสายลับที่มีฝีมือดี เพื่อจะส่งให้ไปจัดการกับไทม์คีปเปอร์และหยุดการทำงานของเครื่องอาร์มาเกดอน และหนึ่งในสายลับที่ดิอาโมได้ทำการเรียกตัวมานั่นก็คือจูนี่คอเทสที่หายตัวไปนานกว่า เจ็ด ปี พอคาเมนได้รู้ว่าน้องชายของเธอกลับมาอีกครั้งก็เกิดความไม่พอใจ แล้วแย่งเอาบัตรสายลับของจูนี่ไปโยนทิ้งทันที เพราะโกรธที่ตลอด เจ็ด ปีมานี้จูนี่ไม่ยอมติดต่อมาหาเธอเลย แม้ว่าคาเมนจะทำเป็นโมโห แต่ลึกๆแล้วเธอก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องชายคนนี้อีกครั้ง ต่อมาเมื่อสายลับทุกคนถูกส่งออกไปทำภารกิจแล้วรีเบคก้ากับเซซิลก็ถูกกักตัวไว้ในห้องเพื่อความปลอดภัยและคอยทำหน้าที่เลี้ยงดูน้องคนเล็กในระหว่างนั้นดีอาโมก็ได้แวะเข้ามาทักทายทั้งสองคนเพื่อชื่นชมที่เรเบคก้ากับเซซิลนั้นสามารถบุกเข้าไปตามหาที่อยู่ของไทม์คีปเปอร์เจอแต่ว่าพอรีเบคก้าได้เห็นนาฬิกาที่เดียโมใส่อยู่ซึ่งมันเหมือนกับของไทม์คีปเปอร์ไม่มีผิดและพอเซซิลได้ลองสลับตัวอักษรในชื่อของเดนเจอร์ดีอาโมก็ปรากฏว่ามันออกมาเป็นคำว่าอาร์มาเกดอนเดียโมที่เห็นว่าเด็กทั้งสองคนรู้ความลับของเขาแล้วจึงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขานั้นก็คือไทม์คีปเปอร์เองพร้อมกับล็อกประตูขังทั้งสองคนเอาไว้ในห้องไม่ให้หนีไปไหนได้ ส่วนทางฝั่งของมาริซาคาเมนและจูนี่ที่เดินทางไปถึงยังฐานทัพของไทม์คีปเปอร์อีกครั้งในระหว่างนั้นรีเบคก้าก็ได้ติดต่อเข้ามาหาบอกว่าตัวจริงของไทม์คีปเปอร์ก็คือดีอาโมหัวหน้าขององค์กร โอ เอส เอส แต่มาริซาก็ไม่ยอมเชื่อเพราะคิดว่าเด็กๆกำลังโทรมาแกล้งเธออยู่จึงรีบตัดสายทิ้งแล้วบุกเข้าไปข้างในต่อแต่ว่าพอลงไปถึงยังชั้นใต้ดินเครื่องอาร์มาเกดอนที่เคยทำงานอยู่มันก็ได้หายไปซะแล้วทั้งหมดมันเป็นแค่กับดักที่ไทม์คีปเปอร์วางเอาไว้หลอกพวกมาริซาแล้วไทม์คีปเปอร์ก็ถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นถึงตัวจริงว่าเขาก็คือดีอาโมตามที่รีเบคก้าบอกไว้เครื่องอาร์มาเกดอนที่พวกมาริซาเคยเห็นก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ของปลอมตอนนี้ของจริงยังอยู่ที่สำนักงาน โอ เอส เอส แล้วไทม์คีปเปอร์ก็เปิดการทำงานของมันทำให้ทุกคนในองค์กรหยุดนิ่งรวมถึงพวกมาริซาด้วยและพอพวกเดียโมพากันกลับออกไปจนหมดแล้วจูนี่ก็สามารถขยับตัวได้ตามปกติพอจูนี่ลองคิดดูสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ถูกหยุดเวลาไปด้วยเขาก็นึกออกว่าตอนนี้ตัวเองไม่มีบัตรประจำตัวของ โอ เอส เอส เนื่องจากถูกคาเมนโยนทิ้งไปแล้วทำให้จึงรู้ว่าการหยุดเวลานี้มันจะส่งผลกับคนที่มีบัตรเท่านั้นจูนี่จึงติดต่อไปหารีเบคก้ากับเซซิลที่ยังอยู่ในสำนักงานเพื่อจะขอให้ทั้งสองคนช่วยหยุดไทม์คีปเปอร์ให้เพราะตอนนี้ทั้งสำนักงานเหลือแค่พวกเขาแล้วที่ยังไม่ถูกหยุดเวลาจากนั้นจูนี่ก็แกะชิปที่บัตรของมาริซากับคาเมนออกให้เพื่อทำให้ทั้งสองคนกลับมาขยับตัวได้อีกครั้งแต่ว่าพอคิดจะพากันไปที่สำนักงานเพื่อช่วยเหลือทุกคนทั้งสามคนก็ดันตกลงไปในหลุมกับดักที่ไทม์คีปเปอร์วางเอาไว้ซะก่อนทางด้านของรีเบคก้ากับเซซิลทั้งสองคนพากันเข้าไปเอาอุปกรณ์สายลับเก่าๆของคาเมนกับจูนี่แล้วใช้มันต่อสู้กับพวกลูกน้องของไทม์คีปเปอร์จนสามารถไปถึงยังห้องเก็บเครื่องอาร์มาเกดอนได้แต่ว่าประตูมันมีระบบป้องกันเอาไว้อย่างแน่นหนาพวกเขาก็เลยวางแผนให้ถูกติ๊กตอกจับตัวไปเพื่อจะได้หาทางเข้าใกล้เครื่องอาร์มาเกดอนแล้วหยุดการทำงานของมันในขณะเดียวกันนี้เจ้าอาโกนอตก็ได้ติดต่อไปหาวิลเบอร์เพื่อจะขอให้วิลเบอร์ตามมาช่วยเพราะตอนนี้ลูกทั้งสองคนของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายต่อจากนั้นพอรีเบคก้ากับเซซิลถูกพาตัวเข้าไปหาดีอาโมแล้วทั้งสองก็ส่งหุ่นยนต์แมลงเข้าไปขโมยนาฬิกาหยุดเวลาในกระเป๋าของดีอาโมโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวดีอาโมเล่าเรื่องราวของตัวเองในอดีตให้ฟังว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็กนั้นพ่อของเขาทำงานเป็นนักวิจัยให้กับ โอ เอส เอส และทำการทดลองสร้างเครื่องเดินทางข้ามเวลา แต่ว่าด้วยความซุกซนตัวเขาในวัยเด็กได้วิ่งเข้าไปเล่นในตอนที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ทำให้เขาจึงถูกขังอยู่ในห้วงเวลาไม่สามารถขยับตัวได้นานหลายปีพ่อของเขาใช้เวลาตลอดชีวิตเพื่อหาทางปลดปล่อยให้เขาออกมาจากเครื่องนั้นแต่ว่าสุดท้ายพ่อก็ทำไม่สำเร็จแล้วตายจากไปด้วยความชราดิอาโมต้องเห็นพ่อแก่ลงไปทุกวันโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยจนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปได้มีแร่ชนิดหนึ่งหล่นลงมาจากอวกาศซึ่งมันก็คือโครนอสแซฟไฟร์ที่มีคุณสมบัติสามารถหยุดเครื่องอาร์มาเกดอนได้ทำให้เขาจึงหลุดพ้นออกมาจากห้วงเวลาได้สำเร็จและด้วยเหตุนี้เป้าหมายของดิอาโมก็คือการเปิดเครื่องอาร์มาเกดอนอีกครั้งเพื่อจะได้เดินทางกลับไปยังอดีตแล้วอาศัยอยู่กับพ่อตอนที่ยังมีชีวิตซึ่งเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้พ่อตายจากไปอีกแต่เซซิลก็บอกว่าแม้ดิอาโมจะย้อนเวลากลับไปกี่ครั้งสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่มีวันถูกเปลี่ยนแปลงได้ยังไงพ่อของดิอาโมก็จะต้องตายอยู่ดีซึ่งทุกครั้งที่ดิอาโมทำการย้อนเวลากลับไปมันจะเป็นการเพิ่มจำนวนตัวเขาอีกคนหนึ่งขึ้นมาซึ่งตัวจริงของ ติ๊กต็อก ก็คือดิอาโมในวัยแก่กว่ารวมถึงพวกลูกน้องทุกคนที่กำลังสวมหน้ากากอยู่ในตอนนี้พวกเขาก็คือตัวของดิอาโมในแต่ละเวอร์ชันที่เคยย้อนเวลาไปยังอดีตแล้วต้องกลับมาด้วยความล้มเหลวแต่ ติ๊กต็อก ก็พยายามโน้มน้าวดิอาโมคนปัจจุบันว่าอย่าไปฟังพวกเด็กๆเพราะครั้งนี้มันจะแตกต่างไปจากเดิมแล้วสั่งให้ดิอาโมรีบเข้าไปในอุโมงค์กระแสเวลาก่อนที่มันจะถูกปิดในระหว่างนั้นพวกมาริซ่าก็ได้ตามมาถึงพอดีแล้วคิดจะจัดการกับดิอาโมแต่ดิอาโมก็ทำการหยุดเวลาทุกคนบนโลกเอาไว้เพราะการจะสามารถย้อนเวลากลับไปยังอดีตได้อย่างสมบูรณ์จำเป็นจะต้องทำให้เวลาปัจจุบันหยุดนิ่งก่อนซึ่งตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนและดิอาโมเชื่อว่าพ่อของเขาจะต้องไม่ตายแน่แต่เซซิลกับรีเบคก้านั้นกลับไม่ได้รับผลกระทบของการหยุดเวลาเพราะทั้งสองคนแอบขโมยนาฬิกาของดิอาโมมาถือไว้แถมยังแอบชิงโครนอสแซฟไฟร์มาได้แล้วรีเบคก้าจึงรีบเอามันไปใส่ในเครื่องอาร์มาเกดอนเพื่อหยุดการทำงานแต่ว่าเธอก็ถูกติ๊กตอกตามมาแย่งไปซะก่อนแล้วโยนมันหายเข้าไปในอุโมงค์กระแสเวลาต่อจากนั้นพอดิอาโมเดินเข้าไปในอุโมงค์เขาก็โผล่ไปยังห้องทดลองปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และพบกับพ่อตอนที่ยังมีชีวิตอีกครั้งไม่นานนักดิอาโมในวัยชราก็ได้เดินกลับออกมาจากอุโมงค์กระแสเวลาแล้วบอกว่ารีเบคก้ากับเซซิลพูดถูกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้ไม่ว่าจะทำยังไงพ่อของเขาก็ต้องตายจากไปอยู่ดีดิอาโมจึงยอมแพ้แล้วปิดเครื่องอาร์มาเกดอนให้เวลากลับมาเดินเป็นปกติเหมือนเดิมแต่ว่าติ๊กต็อกนั้นกลับไม่คิดจะยอมแพ้แล้วชิงเอาโครนอสแซฟไฟร์ไปได้ทันใดนั้นวิลเบอร์ก็ได้ตามมาถึงพร้อมกับจับกุมตัวติ๊กต็อกได้สำเร็จซึ่งตอนนี้วิลเบอร์ยอมรับเรื่องที่มาริซาเป็นสายลับได้แล้วและขอกลับมาคืนดีกับเธออีกครั้งในระหว่างนั้นคาเมนกับจูนี่ก็บอกว่าทั้งสองคนกำลังวางแผนที่จะก่อตั้งแผนกสายลับเด็กขึ้นมาใหม่และจะรับเอารีเบคก้ากับเซซิลเข้ามาเป็นสมาชิกรวมถึงน้องคนเล็กของทั้งสองคนด้วยหลังจากนั้นรีเบคก้ากับเซซิลจึงเริ่มทำการค้นหาพวกเด็กๆที่มีฝีมือดีจากทั่วโลกเพื่อจะดึงตัวเข้ามาเป็นสายลับเด็กรุ่นใหม่ที่นำทีมโดยทั้งสองคนแล้วหนังเรื่อง Spy Kids ภาคสี่ก็ได้จบลง